สวัสดีค่ะ แต่งหน้าเต็มมาอีกแล้ว เดี๋ยววันนี้จะพิสูจน์ให้เห็นว่า ล้างหน้าด้วย Beautica วิปโฟมรกม้าจากญี่ปุ่นเนี่ย ล้างได้สะดวกง่ายดายเมคอัพหนาแน่นแบบนี้เนี่ย ก็ออกหมดจดง่ายขนาดไหน กับพิสูจน์เลยการการใช้ cleansing oil นะคะ ในการล้างหน้ากับสำลีแบบเก่าเนี่ย อันไหนมันดีกว่ากัน เริ่มจากการล้างหน้าแบบเดิมก่อนละกันนะคะด้วยการใช้ cleansing oil จับเวลาเพจสตาร์ทแล้วนะคะ อ่ะ เริ่มล้างหน้าเลยเขย่า oil ก่อนนะคะ อ่า มาเลยค่ะ บีบ oil พอบีบ oil ปุ๊บใช่ไหมตอนเราจะแบ่งครึ่งหน้านะในการล้างนะเราก็ต้องแบบบางคนเดี๋ยวดูว่าจะเสีย เสีย oil เยอะมากด้วย แล้วยังเสียสำลีเสียสำลีกี่แผ่นนะ แล้วใช้เวลานานแค่ไหน อ่ะจับเวลาอยู่นะ เดี๋ยวเอามาโชว์กัน ล้างก่อน อ่ะอ่ะสำลีหนึ่งแผ่นนะคะ ผ่านไป มาถึงแผ่นที่สอง แผ่นที่สองค่ะ นี่ค่ะ แผ่นที่สอง แผ่นที่สองแล้วคะข้างใต้ตานิดนึง เมื่อนั้นเดี๋ยวมันจะเกิดการอุดตันได้ถ้าเราไปใช้น้ำมันเข้าไปเจอน้ำมันเจอซิลิโคน เกิดการอุดตันเป็นสิวไปอีก อ่ะนะเนี่ยอ่ะครึ่งหน้า อ่ะถูไปนะคะ ครึ่งหน้าแบบนี้ ตอนนี้เนี่ยเวลาผ่านไปสำหรับแบบเก่า เวลาผ่านไปทั้งหมดสองนาทีแล้ว เรายังล้างไม่เสร็จนะปาดอีก เพราะว่าพวกนี้ต้องปาดด้วยสำลีออกมา เดี๋ยวมานับสำลีกัน เออ อ่ะ โอเค นะคะปึ๊บปึ๊บอืม อืม โอเค อ่ะ เสร็จแล้วเรา ล้างหน้าครึ่งหน้าก่อนนะ อ่ะ แบบนี้นะคะ ครึ่งหน้า โอเค เดี๋ยวล้างเลยแล้วกันนะ ครึ่งหน้าที่ล้างเครื่องสำอางแบบเก่า ผ่านไปทำเวลา ใช้เวลาไปทั้งหมดสี่นาที สิบวินะคะสี่นาทีสิบวิ เดี๋ยวมาดูว่าถ้าเราใช้วิปโฟม Beautica ล้างเครื่องสำอางนะคะ หนักๆแบบนี้เนี่ย ใช้เวลาเท่าไหร่ อ่า ตึ้งต่อไปแล้วนะ ล้างหน้าค่ะ วิปโฟม Beautica ที่ฝ่ามือแล้วนะคะ นี่ แล้วก็มาเล้งหน้าได้เลย มันก็สะดวกสบายปิดน้ำก่อนนี่ค่ะ เออแล้วเราก็ไป <laughs> นี่ค่ะ ด้านนี้นะคะ มันชอบสะดวกสบายเหลือเกินนะคะ นี่ อืมดูนะคะ ดูไปนะคะ เนี่ย อืมล้างหน้าเลยดีกว่าเนาะ อ่า อ่ะ มา ดูกันนะคะปึ๊บก็ stop เวลานะคะทำเวลาใช้เวลาไปหนึ่งนาทีห้าสิบเอ็ดวินาทีนะคะ ด้านนี้เป็นแบบเก่านะคะ ด้านนี้โดยการใช้ Beautica นะคะ ก็คือแสดงว่า ใช้ Beautica นะคะในการล้างเครื่องสำอางเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะ ว่าล้างเครื่องสำอางเนี่ยได้อย่างหมดจดง่ายดายถึงแม้ว่าจะเป็นเมคอัพที่หนักๆก็ตามก็สามารถที่จะล้างออกได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วย ไม่ต้องใช้สำลีเป็นปึงขนาดนี้ ใช้ Beautica ตัวเดียวจบเลยสำหรับใครนะคะที่ชอบความสะดวกสบายขี้เกียจล้างหน้าหลายขั้นตอน แล้วก็อยากบำรุงผิวหน้าระหว่างล้างหน้าไปด้วย เพราะว่าตัวนี้ Beautica มีรกม้า แล้วก็ยังมี witch hazel ช่วยรักษาสิวด้วยนะคะ ก็คือหน้าใสไร้สิวอะใช้ Beautica ตัวเดียวจบ ประหยัดเงินอีกต่างหากนะคะ พกพาสะดวก ลองดู